หลังจากที่เราได้ดูตำแหน่ง Initiator และตัวของ Sentinel ไปแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในเกมอย่าง Duelist กันบ้างนะครับว่า สามสิบ วันที่ผ่านมาในโหมด Competitive หรือว่าโหมด Rank เนี่ยตัวไหนถูกหยิบยกมาเล่นมากที่สุดนั่นเองครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองใครเป็น main Duelist บ้างสามารถบอกผมไว้ใต้เมนได้เลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็น main Jett นะตั้งแต่โดน nerf ไปก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับผม ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง พี ซี Mobile รวมกันมากกว่า สิบ เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม เอาละครับผมกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าที่สดใสของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับหลังจากที่เรานะครับได้ดูตัวของ Sentinel Controller รวมถึง Initiator ไปแล้วนะครับว่าตัวไหนถูกหยิบยกมาเล่นมากที่สุด วันนี้ก็จะเป็นคิวของ Duelist ตำแหน่งที่คนแย่งกันเล่นมากที่สุดด้วยนะครับเพราะว่ามันเก่งนั่นเองเนาะและเพื่อนๆนะครับเป็น main ตัวไหนก็สามารถบอกผมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Duelist นะครับผมตอนนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน หก ตัวนะถือว่าเยอะที่สุดในเกม Valorant แล้วล่ะครับเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ Jett Jett เป็น Duelist ตัวเดียวนะครับผมที่มีสกิล passive นั่นก็คือสามารถลอยกลางอากาศได้นะแล้วก็เป็นตัวลูกรักของ Riot นะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะโดน nerf ไปเนาะเมื่อก่อนเนี่ยบอกเลยว่าโคตร โอ พี ตั้งแต่เกมเปิดมายังไม่เคยแบบโดน nerf หนักอะไรขนาดนี้มาก่อน แต่ว่าตอนนี้นะครับโดน nerf ไปแล้วก็ทำให้เล่นยากขึ้นอีกนิดต้องเพิ่ม step การเล่นขึ้นอีกนิดนะครับทำให้ Jett นั้นถือว่าได้รับความนิยมลดน้อยลงไปพอสมควรเลยนะครับโอเคสกิลแรกของ Jett นะครับผมนั่นก็คือสกิล C Cloudburst ครับ Jett จะปล่อย smoke ออกไปนะครับผมสามารถเลี้ยวได้แล้วก็บดบังวิสัยทัศน์ของศัตรูได้นะครับเอาไว้เข้า site เอาไว้หนีหรือว่าแม้กระทั่งเอาไว้ทำให้ควักอาวุธไวก็ทำได้เช่นกันครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะเวลาที่เรา dash เสร็จแล้วเราปล่อย smoke ทันทีมันจะทำให้ควักอาวุธขึ้นมายิงได้ทันทีนะครับไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะ ถือว่าโกงมากๆเลยแหละสกิลที่สอง Updraft Jett จะพุ่งตัวขึ้นไปบนอากาศนะครับเอาไว้ขึ้นกล่องเอยเอาไว้ขึ้นสิ่งของหรือแม้แต่จะ combo กับตัวสกิลอย่าง Blade Storm สกิล ulti ก็ได้เช่นกันนะครับสกิลที่สาม Tailwind ครับอันนี้เป็นสกิลติดตัวนะครับสกิล dash ของน้อง Jett นั่นเองเนาะทำให้ Jett เนี่ยมีความคล่องตัวค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว แต่ก็เป็นสกิลนี้แหละครับที่โดน nerf ไปในช่วงก่อนนะทำให้มี step ในการเล่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ทำให้ Jett เนี่ยเล่นยากขึ้นอีกนิดนะสำหรับมือใหม่ และสกิลสุดท้าย ultimate skill ต้องเก็บให้ครบ เจ็ด ลูกนะครับสำหรับลูกแก้วหรือว่าเก็บ kill นะ Blade Storm นะครับผมเป็นมีด ห้า เล่มด้วยกันนะครับที่จะปล่อยมีดออกไปทีละเล่ม damage ต่อเล่มนั้นก็อยู่ที่ ห้าสิบนะครับเมื่อโดนหัวก็จะตายทันทีที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ damage นั่นเองเนาะเมื่อก่อนนะครับตอนยุคแรกๆเนี่ยตัวนี้นะครับเมื่อกดคลิกขวาหรือว่าปล่อยไปทีละชุดนะครับมีดมันจะรีขึ้นมาให้เราใช้ได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับณปัจจุบันพอเราคลิกขวามีดหมดแล้วหมดเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ agent ตัวแรกอย่างน้องเจ็ตครับ ตัวต่อไปนะครับผมซึ่งมีความนิยมมากๆในช่วงนี้เลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแข่งหรือโหมด Competitive หรือโหมดต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ถูกหยิบยกมาเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับตัวของเลส skill แรกนะครับ Boom Bot ไอตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็น skill initiator ของตัวเลสได้เลยนะครับนอกจากที่เราจะปล่อยให้มันออกไปรับตีนแทนเราแล้วนะครับก็ยังจะหาตำแหน่งของศัตรูได้ด้วยถ้าปล่อยถูกมุมนะอีกทางนะครับเมื่อเจอศัตรูมันก็จะวิ่งเข้าหาศัตรูด้วยความเร็วแสงครับผมไประเบิดใส่ศัตรูถ้าศัตรูเนี่ยยิงไอตัว Boom Bot นี้ไม่แตกนะครับแล้วผมบอกเลยว่าโคตรถึกไอตัว Boom Bot เนี่ยน่ารำคาญมากๆเลยล่ะครับ skill ที่สองตัวของ Blast Pack นะครับอันนี้เอาไว้กระโดดนะครับหรือว่าจะเอาไว้ปาใส่คู่ต่อสู้จนคู่ต่อสู้เนี่ยตายก็ได้นะครับถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยเลือดเหลือน้อยนะก็แล้วแต่การใช้ของแต่ละคนไปนะครับอันที่สามตัวของ Paint Shell ครับผมเป็นตัวระเบิดนะโอ้โหผมบอกเลยว่าไฮไลท์เลยเลยครับสำหรับตัวนี้ปาระเบิดออกไปนะครับเมื่อระเบิดแตกไปรอบนึงนะครับมันก็จะมีลูกปลายระเบิดเล็กๆน้อยๆนะครับพุ่งออกมา สี่ถึงห้า อันนะทำให้สร้าง damage เพิ่มเติมให้กับศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยไอตัวนี้ก็น่ารำคาญมากๆเช่นกันนะครับและ Ultimate Skill Showstopper ครับผมโอ้โหใครได้ยินเสียงนี้แล้วก็ต้องวิ่งหนีทันทีสำหรับ Showstopper เป็น ulti ที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ulti บาซูก้าของน้องเลสนะครับแต่หน้าที่นี้ถ้าใครยิงทันนะครับหรือว่าสามารถฆ่าเลสได้ทันก็จะรอดไปหรือว่าถ้าเลสคนนั้นไม่แม่นก็จะรอดไปได้เช่นกันครับ ตัวที่สามเลน่าครับเลน่าแม่ทุกสถาบันอีกแล้วนะครับผม skill ค่อนข้างที่จะโกงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตรงที่มันฆ่ายากฆ่าเย็นเหลือเกินถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นเก่งมากๆนะเริ่มกันด้วย skill แรกนะครับผม skill เลียครับไม่ใช่เลียอย่างนั้นนะฮะ skill ตาบอดของเลน่านั่นเองครับล่าสุดก็ได้มีการ buff ไปนะครับทำให้ skill นี้เนี่ยไม่จำกัดระยะทางในการโดนนะเมื่อก่อนนะครับผมมันจะมีระยะอยู่นะถ้าใกล้เกินไปก็จะไม่โดนบอดใช่ไหมถ้าไกลเกินไปก็จะไม่โดนบอดแต่ว่าอันนี้ไม่จำกัดระยะทางแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลก็จะโดนบอดอยู่ดี skill ที่สองและ skill ที่สามนะครับเป็น skill Signature Ability เนาะนั่นก็คือหนึ่งเลยตัวของดูดเลือดนะครับเมื่อเลน่านะครับผมทำการ assist หรือว่าทำการฆ่าศัตรูตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับก็จะสามารถใช้สอง skill นี้ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของดูดเลือดหรือหายตัวแล้วแต่คนจะใช้ในจังหวะไหนนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละสถานการณ์นะครับซึ่ง skill นี้แหละครับผมเป็น skill ที่โคตรโหดมากๆถ้าใครเล่นเป็นนะครับผม skill ตัวดูดเลือดนี่แหละฮะไม่ว่าจะเป็นราวปืนพกหรือว่าราวที่ full buy ก็ตามนะครับเมื่อเราฆ่าศัตรูได้แล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีก่อนนะสมมุติว่าเรามีเลือดอยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเรากดดูดเลือดปุ๊บมันจะมีตัวของ overheal ขึ้นมาให้เพิ่มเลือดให้เราเป็นร้ อยห้าสิบ ครับผม แต่ว่าก็จะมีระยะเวลาจำกัดนะทำให้เลน่าเนี่ยตายยากตายเย็นนะครับผม เมื่อโดนยิงไปดูดเลือดกลับมาเลือดก็เต็มร้อยอีก โอ้โห ผมบอกเลยว่าฆ่าโคตรยาก และสกิลสุดท้าย Ultimate Ability ครับ กับ Impress ครับผม เลน่าจะเห็นศัตรูเนี่ยเป็นตัวสีชมพูนะครับ อีกทั้งก็ยังยิงไวขึ้นด้วย และเมื่อเราฆ่าศัตรูได้นะครับ เลือดมันก็จะรีมาเป็น ร้อยห้าสิบ เต็มทุกๆ ครั้งที่เราฆ่าได้นะครับ อีกทั้งเราก็ยังจะสามารถกด E เมื่อฆ่าศัตรูได้เพื่อทำการหายตัวด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างจากตัวของ Dismiss Skill Signature Ability ตรงที่แบบว่ามันจะไม่เห็นเงาสีแดงนะครับ เมื่อเรากดหายตัวปุ๊บ มันจะไม่เห็นเงาสีแดงต่างจากตัวของ Dismiss นั่นเองครับ ถือว่าโกงมากๆถ้าใครเล่นเป็นนะนะ ตัวที่ สี่ โยรุครับ โยรุเป็นพ่อหนุ่มที่ค่อนข้างที่จะ toxic นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเนาะ แต่ถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยก็บอกเลยว่าโคตรน่ารำคาญทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะสกิล Fake Out สกิลแรกของเราครับ สกิล Fake Out นะครับสามารถที่จะปล่อยตัวปลอมของเราออกไปได้นะครับ เพื่อสอดส่องเพื่ออ่าล่อให้ศัตรูยิง หรือแม้แต่เอาไว้แบบไปเช็คจุดอันตรายต่างๆ ก็เป็นไปได้นะครับ หรือแม้แต่จะเอาใช้หนีก็ทำได้เช่นกัน สกิลที่สองนะครับสกิล Blind Sight สกิล Flash ของโยรุนะครับ เมื่อโดนเข้าไปทีนะครับผมบอกเลยว่าแสบตาเป็นนาน สามสี่ วันเลยทีเดียวสำหรับสกิลนี้ สกิลต่อไปนะครับเป็น Signature Ability นะครับอย่างสกิล Gate Crash ครับเป็นสกิลหายตัวของโยรุนะครับโดยโยรุเนี่ยเขาจะวาง trap นะครับหรือว่าวางตัววาร์ปไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นวาร์ปไกลหรือว่าจะวาร์ปจุดนั้นเลยก็ทำได้เช่นกันโดยการคลิกซ้ายหรือคลิกขวานะครับพอเราอยู่ในจุดอันตรายที่หนีไม่ได้นะครับเราก็สามารถกด E เพื่อวาร์ปไปจุดที่เราวางไว้ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะพลิ้วเลยทีเดียว และสกิลสุดท้าย Ultimate Skill อย่าง Dimension Rift ครับโดยต้องเก็บลูกแก้วให้ครบ เจ็ด ลูกนะครับสกิลนี้จะสามารถที่จะพลางตัวได้นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งเนาะเอาไว้ไปเช็ค site นะครับบอกตำแหน่งให้เพื่อนว่าเฮ้ยมีศัตรูหลบอยู่ตรงนี้มีศัตรูหลบอยู่ตรงนี้ หรือแม้แต่จะ combo กับสกิลอื่นๆอย่างเช่น Blind Sight นะครับหรือ Fake Out เองก็ตามทำให้ศัตรูนะครับผมเบนความสนใจไปทางสกิลนั้นสกิลอื่นนะครับแล้วเราก็กด X อีกครั้งนะครับเพื่อยกเลิก Ultimate แล้วมาอลุมจอศัตรูก็ได้เช่นกัน แล้วพอลุมจอเสร็จนะครับถ้าใครเก่งๆอีกหน่อยก็วางวาร์ปไว้ที่อื่นนะครับแล้วก็หายตัวไปเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมีลูกเล่นหลากหลายมาก แต่ว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วก็ใช้จินตนาการเยอะสักนิดนะครับสำหรับตัวของโยรุ อันดับที่ ห้า FENYX ครับ FENYX นะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะฆ่ายากสำหรับคนที่เล่นเก่งๆนะครับเพราะมีสกิล heal ตัวเองได้ด้วยเนาะอีกทั้งก็ยังมีสกิลที่โคตรจะโกงอย่าง Run It Back ด้วยเลยครับเรามาเริ่มกันที่สกิลแรกกันก่อนเลยนะครับกับสกิล Blast สกิลกำแพงไฟนะครับสามารถปิดวิสัยทัศน์ของศัตรูได้เอาไว้หนีเอาไว้ heal ตัวเองก็ทำได้เช่นกัน หรือว่าจะดัดแปลงไปเล่นในรูปแบบอื่นๆ ก็ได้เช่นกันแล้วแต่บุคคลไปนะครับอันที่สองสกิล Curve Ball ครับผมอันนี้เป็นสกิล Flash นะครับแต่ว่าจะแตกต่างจากของโยรุตรงโยรุเนี่ยจะปล่อยไปเป็นเส้นตรงนะครับผมแต่ว่า FENYX เนี่ยจะปล่อยออกไปเป็นเส้นโค้งนะครับซ้ายหรือขวาเนาะและสกิล signature ของ FENYX นั่นก็คือ Hot Head หัวร้อนอ่ะไม่ใช่ละ Hot Hand ครับผมเป็นตัวมือร้อนนะครับผมปล่อยกระสุนวงจักรออกมา ปาลงพื้นนะครับสร้าง damage ให้กับศัตรูหรือว่าจะเอาไว้ heal ตัวเองก็ได้เช่นกันสำหรับสกิลตัวนี้นะครับและสกิลสุดท้าย Ultimate Skill อย่าง Run It Back ครับ Run It Back นะครับผมจะปล่อยตัวปลอมออกไปเหมือนกับ FEONYX เนี่ยจะมีอีกหนึ่งชีวิตเลยนะครับเมื่อสามารถฆ่าศัตรูได้ก็จะเป็นจุดดีนะครับแต่ถ้าฆ่าไม่ได้นี่ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ก็มีข้อดีอยู่ตรงที่มันแค่เก็บลูกแก้วให้ครบหกลูกก็จะสามารถใช้ได้แล้วแหละครับ และตัวสุดท้ายของเรานีออนแม่สาววิ่งเร็วจุดๆโซนิกของเรานั่นเองครับสกิล basic นะครับ Fast Lane ครับผมจะปล่อยกำแพงขึ้นมาทั้งซ้ายและขวานะครับทำให้บดบังวิสัยทัศน์ของศัตรูได้นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนีออนก็สามารถเข้าไปเปิด site ได้อย่างง่ายได้หรือว่าจะเป็นการวาง fake ก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ก็ระวังศัตรูมาดักตรงปลายทางด้วยนะครับเราจะโดนทิ้งไว้ตรงกลางทางเลยทีเดียวสำหรับตัวของ Fast Lane อันที่สองนะครับผมเป็น Delay Bolt ครับผมจะปล่อยลูกบอล stun ออกไปนะครับเมื่อศัตรูโดนนะครับก็จะถูก stun ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็นีออนก็จะสามารถใช้สกิลต่อไปนั่นก็คือสกิล High Gear นะครับเข้าไปอลุ่มจอศัตรูได้และสกิลต่อไปนะครับสกิล High Gear จะเป็นสกิลวิ่งเร็วของนีออนโดยนีออนจะสามารถสไลด์ได้หนึ่งครั้งนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยรำคาญได้เป็นอย่างมากสำหรับสกิลนี้ถ้าใครเล่นแบบเก่งๆหน่อยนะบางทีมีกระโดดซ้ายกระโดดขวากระโดดถอยหลังก็ยังมีนะครับและสกิลสุดท้ายสกิล Ultimate อย่าง Overdrive สกิล Overdrive นะครับผมเป็นสกิลที่นีออนจะปล่อยสายฟ้าออกจากมือของตัวเองนะซึ่งมีความโกงไปอย่างมากไม่กี่ patch ที่ผ่านมาก็ถูก buff นะครับทำให้ยิงโดนหัวเนี่ยแรงมากๆเลยทุกครั้งที่ใครเล่นเก่งๆสไลด์เก่งๆเปิด fast lane จังหวะดีๆนะครับสามารถ stun ศัตรูได้เนี่ยก็สามารถใช้ Overdrive ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยล่ะเข้าไปจีจีจีแป๊บเดียวก็คือเก็บ ace ได้แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้และทั้งหมดนั่นก็คือหกตัว Duelist ของเรานั่นเองนะครับแค่นี้ก็ปาไปจะสิบนาทีแล้วนะสำหรับคลิปเดี๋ยวส่วนต่อมานะครับเรามาดูดีกว่านะครับว่าในช่วงระยะเวลาสามสิบวันที่ผ่านมาตัวไหนได้รับความนิยมมากที่สุดในโหมด Competitive ครับ เริ่มกันที่อันดับที่ หก กับโยรุครับผม โดยมีอัตราการ pick rate อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมี win rate อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสกิลค่อนข้างที่จะใช้ยากสักนิดนึง อีกทั้งความพลิ้วเนี่ยมันก็มีข้อเงื่อนไขจำกัดนะครับ ตรงที่เรานะครับจะต้องวางตัวของ warp ก่อน ถ้าไม่ฉะนั้นนะครับโยรุก็จะหมดประโยชน์ทันทีเลย แต่ถ้าใครเล่นเก่งๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยเจอมานะครับ เคยเจอคนที่เล่นเก่งมากๆ แล้วมันน่ารำคาญมากๆ ก็มีเช่นเดียวกันสำหรับโยรุครับ อันดับที่ห้านีออนครับผม โดยมีอัตราการ pick rate อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ้าหนูแฮมทาโร่ของเรานะครับก็มีความพลิ้วไหวที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีแอบเล่นยากนิดนึงนะครับทั้งสกิลตัวของสไลด์นะครับผมสกิลตัวของ stun เนาะบางทีเราก็จะไม่รู้นะครับว่าเราต้องเปิด fast lane ตอนไหนนะครับทำให้ตัวนีออนเนี่ยได้รับความนิยมไปแค่ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับที่สี่ FEONYX FEONYX มีอัตรา pick rate อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบเก้า จุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ได้ buff มานะครับทำให้ FEONYX เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดจากอันดับสุดท้ายเลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับ สี่ เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิล Flash นะครับผมสกิล ulti ที่ยิงแล้วก็จะได้เกราะเท่าเดิมไม่เสียเกราะแบบเมื่อก่อนนะครับอีกทั้งก็ยังฮิวตัวเองได้นะแล้วก็สร้างจังหวะให้เพื่อนได้เป็นอย่างดีวิ่งใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับทำให้ FEONYX เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาเป็นอันดับที่ สี่ ของเรานั่นเองครับอันดับที่สามเลสครับเลสนะครับผมเป็นตัวที่โคตรน่ารำคาญตัวหนึ่งเลยแต่ก็ต้องฝึกเล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับโดยมีอัตรา pick rate อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราชนะเยอะที่สุดเลยอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับตัวเลสนะครับผมมีสกิลที่หลากหลายแล้วก็ปรับเล่นได้แบบไม่รู้จบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Boom Bot ที่จะเข้าไปเช็ค site เช็คนั่นเช็คนี่เช็คมุมต่างๆก่อนได้หรือว่าจะกระโดดเข้าไปนะครับผมปาระเบิดเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสไลด์ไปด้านข้างเพื่อยิงก็ทำได้เช่นกันแล้วแต่จินตนาการของผู้เล่นนะครับทางนี้ก็ต้องไปฝึกกระโดดกันดีๆนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยทีเดียวครับอันดับที่สอง Jett ครับอัตรา pick rate อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf หรือว่าโดน adjust ไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ Jett ก็ยังเป็น Jett อยู่ดีเพราะว่ามีความพริ้วค่อนข้างมากและมีสกิลที่ครบเครื่องเป็นอย่างมากสามารถเปิด site ให้เพื่อนได้อย่างดีนะครับเมื่อปา smoke ออกไปแล้วก็ dash เข้าไปใน smoke เพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยลนลานนะครับก็ทำได้นะแล้วก็มีตัวของ ulti ที่แรงโคตรๆอีกด้วยแต่ทางนี้ก็ต้องแอบใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่าใครเล่นไม่เก่งก็อาจจะไม่พลิ้วเท่าที่ควรแต่ถ้าใครเล่นเก่งๆรับรองว่านัดเดียวหัวนัดเดียวหัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Jett และอันดับที่หนึ่งของเรานั่นก็คือเลน่าครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกหยิบยกมาในการแข่งใดๆนะครับหรือว่าแทบจะไม่เห็นในรายการใหญ่ๆเลยนะไม่ว่าจะเป็น World Champion Master ก็เห็นน้อยมากๆสำหรับตัวของเลน่าแล้วมันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับเลน่านะครับมีอัตรา pick rate อยู่ในโหมด rank อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโคตรเยอะและมีอัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเลน่านะครับเป็นตัวที่ฆ่าได้ตายยากมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกิลดูดเลือดสกิล ulti นะครับแถมยังมีใบมีหายตัวอีกเป็นตัวละครที่ฆ่ายากมากๆถ้าอยู่ในมือคนเก่งนะครับที่เขาไม่เอาไปเล่นในแข่งอาจจะเพราะว่ามันต้องใช้ตัวของเงื่อนไขเยอะเกินไปกว่าจะใช้ได้แต่ละสกิลนะครับอีกทั้งสกิลใบนะครับก็ถูกทำลายได้ง่ายนะครับทำให้เปิด site ให้เพื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงสำหรับตัวของเลน่าถ้าเทียบกับตัวของเลสนะครับที่สามารถกระโดดเข้าไปได้เลยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยยิงยากแล้วก็ปาระเบิดนั่นระเบิดนี่ Boom Bot เข้าไปเช็คอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากกว่าตัวของเรน่านะครับนักแข่งก็เลยไม่ได้หยิบยกไปแข่งในรายการใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นแค่เหตุผลส่วนเล็กๆนะครับมีเหตุผลอีกร้อยแปดพันอย่างที่เราไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับว่าทำไมเขาถึงไม่เล่นเนาะแต่ณที่นี้นะครับช่วงก่อนที่ผมเล่นเลน่าเนี่ยเข้ามือจะจัดเลยคือแบบยิงทีนี่สี่สิบ ห้าสิบตัวได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันตายยากจริงๆโกงแม้กระทั่งตัวของราวพิสตอลนะครับคนอื่นมีเลือดร้อยแต่ถ้าเลน่ายิงได้ก็คือมีเลือดร้อยห้าสิบเลยนะครับถือว่าโกงมากๆสำหรับตัวของเรน่าครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นอันดับทั้ง หก อันดับนะครับที่ถูกหยิบยกมาเล่นในโหมด rank ในช่วงระยะเวลา สามสิบ วันที่ผ่านมานั่นเองใครเป็น main ตัวไหนบ้างลองบอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเป็น main ตัวของเจตนะครับและเลน่านั่นเองเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองถ้ามีข้อมูลประการใดผิดพลาดก็ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุขหรือว่าเรียนกันอย่างมีความสุขนะครับในเช้านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมฟิล FEONYX สวัสดีครับ ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับนั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง พี ซี Mobile รวมกันมากกว่า สิบ เกมและแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับหากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม